ดูอะไรอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพลาดขึ้นมานะครับ
ยามเย็นอีกแล้วนะครับวันนี้ก็
ไปไหนครับ
น้องสามกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้กะว่าจะมาปิดบัญชีเรื่อง อ่าเส้นเขาพลูนะครับ แล้วก็จะ มอบทุงมอบถ้วยมอบเสื้อกันเลยครับวันนี้ กะว่าจบไปครับภารกิจครั้งนี้
รอดไหมจะรอดไหม
เดี๋ยวก็ไปกันอย่างรวดเร็ว อันนี้เราก็ปั่นเข้ามา ห้าร้อยเมตร ห้าร้อยสี่สิบเมตร ดันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยเมตร จากทางเข้านะครับ ไปขึ้นกันอยู่ เสียงลั่นเลยนะ กดกองอะนะ อ๋อ ไปขึ้นนะ ซุยให้หน่อย ยังรู้
ไงครับอาการเป็นไงครับ
เป็นไปไหนมั้ยบอกหมอหน่อยดิ
ผม
หมอก็จะแย่แล้ว
เป็นไง มีใกล้สูงอ่ะ ไงครับ ยังยัง เฮ้ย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  โอ้รุ่น ตามเลย ยังไงอาการหนัก เฮ้ยดีจังเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยธรรมดาเว้ย เฮ้ย สุดยอดเลยดิ
นี่ โปรสามนะครับ ได้ก่อนปั่นได้โหลดอ่าพจสารเอเนจีไปนะครับ หกเชือกนะครับ อย่างสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ครับไม่รู้ว่าน้ำตาหรือเหงื่อครับนี่ หรือว่า <laughs> โปรดูทัศน์ครับถอดเสื้อเลยครับโชว์กล้ามเนื้อซิกแพคนะครับรุ่น เอ็น ครับนี่ เอ็น สี่สิบสี่เก้า
ยอมเลยนี่
นี่ นี่รุ่นรุ่น รุ่นอายุสี่สิบสี่เก้า
เจอกันแน่ครับ
เดี๋ยว
ดูอะไรอย่างนี้แหละ อย่าพลาดขึ้นมานะครับ
ตอนนี้ก็ใช้ตำราไอ้หนุ่มหมัดเมานะครับขึ้นมา
ไม่มีพุ่นเลยเปล่า ไม่มีพุ่นเลยเกือบ
ตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงยอดของ
อย่าน้องจ้าปิดน้องจ้าอย่าเราปิดมากเลย
ควนเขาพลูระยะ ระยะทางก็
มาน้องจ้าขึ้นเร็วกันเล็กเดียว
สองกิโล
น้องจ้าน้องจ้า
กับอีกสองร้อยสามสิบเมตรนะครับ
น้องจ้าหลอกค้าขึ้นมาเร็วเลยเดี๋ยว
นะครับ เดี๋ยวเราก็พักหายเหนื่อยแล้วก็จะ ดาวลงนะครับ
ที่ไหนนะ
เดี๋ยวดาวลงนะครับ
ฮะ
ดิ่งลงอย่างเดียวเลยนะครับไม่เหนื่อยครับรอบนี้ต่อไป ทางก็เราเปิดมาแล้วนะ
เฮ้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวก็ ชมกันเลยนะครับ ชั่นใจดิ่งนะครับ เบาๆกันนะครับ เบาๆ ว้าว ติดคว้าไปนะไป ไป ไอ้ยานิดเดียวไง <laughs> โอ้ย โอ้ยแล้วโอ้ย โอ้ยตาก่อน อ่านุมัติเมาทางนี้ โอ้ยโอ้ย ดีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวดีอยู่แล้วนี่ ฮะ อยู่อยู่อยู่ ลำจริงของเรานี่จัด ใจเช่นะถึงห้อยหลังไอ้หมา ตายสวยตายเท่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  เน่เน่เน่ ขึ้นรถขึ้นรถ เออลงเจียมกันได้งั้น ไปลงไปเลย ไปเบาๆเฮ้ยตายไป สวย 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 ผ่าน เบา เบา เอา งามงาม ไป สวย แต่จ่ายตรงนี้เบา ผ่าน งาม ด้วย โหล อ๋อ ไปเลย ตรงนี้เบาๆยิบแต่เดี๋ยวโค้งโค้งซ้าย โอเคงามงามงาม ไป ต้องลงน้ำ โอเค ผ่าน ผ่าน ผมเรียกตรงนี้ก่อนก็ได้ ตรงไปได้ ไปจอดตรงนี้ก่อน section เล็กโอเค ผ่าน สวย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  ผ่าน ผ่าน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 มาครับ
มันเมา
เออนี่รถมันจะเร็วนะคิดแต่ว่าดึงดึงเร่งนะคิด ไป เป็นระยะตะกี้ก็ได้เด้อ เอาไป เบา เบา เบรกหลังไว้เบรกหลังไว้ เรียบเบรกหลังไว้เรียบเรียบเบรกหลังไว้ เร็วแรงเร็วแรง ระวังเยตรงนี้เบาๆเวท เบาๆเวทเบาๆเวท โอเคสวยสวยดีดี สวย ต้นปาล์มลมส่วนนะต้นนึงนะ เออก็เอาออกกันไหม ออกเลยเหรอ เออเขา เขาจ่ายทางไง รู้ไอ้ ดีมาก ว้าว ผ่านแล้ว Congratulation ไอ้ยา ฮ่า เฮ้ย อ้ายว้าวว้าวว้าว โอ้โอ้ โอ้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 